สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะวันนี้เดี๋ยวเรามาชมพระเลี่ยมทองกันนะพี่นะ ว่าวันนี้มีพระอะไรกันบ้างนะฮะวันนี้ผมเดินทางนะ กลับจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็รวบรวมพระเลี่ยมทองนะ เอาไว้มากที่สุดในคลิปเดียวนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่าอ่าหลายๆวันมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ลงพระเลี่ยมทองนะแต่ว่าเป็นพระ อ่า ชุดใหม่ที่เข้ามานะพระเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นพระที่ อ่าค่อนข้างมีคุณภาพนะครับผมนะแล้วก็เป็นพระ อ่าบางองค์นั้นเป็นเป็นทองลงยานะแล้วก็ เป็น เป็นเนื้อเงินนะเป็นพระเนื้อเงินแท้นะแล้วก็เป็นทองคำแท้นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าพระเนื้อเงินเนี่ย ต้นทุนมูลค่าก็ค่อนข้างจะสูงนะ แต่ถ้าอยู่ในมือเซียนใหญ่เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเล่นละเล่นหากันระดับ หลักแสนแน่นอนนะแต่ละองค์นะแต่ละองค์ เนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเริ่มเลยนะ อย่างเงี้ยเป็นหลวงปู่ทวดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับไฟแป๊บ อืมอย่างนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะอันนี้เป็น เนื้อเงินหน้าทองคำนะเนื้อเงินหน้าทองคำ ทองหนาหนานะฮะทองหนาหนา ผมไม่ได้ถ่ายรูปซ้ำนะครับพี่นะไม่ได้ถ่ายรูปซ้ำเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่านี่นะ หลวงปู่ทวดนะหลังหลวงปู่ทิม อันนี้ก็จะเป็นพระเนื้อเงิน นะฮะ ลงยานะเนื้อเงิน ลงยาหน้ากากทองคำแท้นะหน้ากากทองคำแท้นะ นี่ บอกเลยพระสรีระดูแบบ ชัดเจนนะชัดเจนนะ อ่าอย่างนี้ก็พระหลักหมื่นนะ อันนี้ก็พระหลักหมื่นลูกอมหลวงพ่อแก้วนะอันนี้ดูนะฮะว่ามาแบบเป็นทอง ทองลงยา ห่วงนี่หนาบึกเลยนะห่วงหนาบึกเลย อันนี้ลงยาสุโขทัยนะฮะ สวยๆเลยนะผมขออนุญาตแบบไปแบบไวหน่อยนะครับพี่นะ อืม เขี้ยวเสือนะฮะ สนใจรายการไหนนะฮะแคปทักเข้ามานะพี่นะ แคปทักเข้ามาถามราคาได้นะฮะ นี่ นะ วันนี้มาสายใต้ได้สายใต้เยอะนะผมได้พัดจากทางใต้ลงไปเยอะนะฮะเดี๋ยวรอชมวัน วันวันเสาร์ดีกว่าเนาะ เพราะว่าวันศุกร์นี่ คืนเนี่ยนะผมน่าจะถึง ตีอะไรเท่านั้นเองนะสิบหกชั่วโมงนะเดินทางจากสุราษฎร์กลับพิจิตรนะสิบหกชั่วโมง อันนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะหลวงปู่ทวดนะ อืม อันนี้ก็จะเป็นโสธรนะโสธร หน้ากากทองคำเนื้อเงินเหมือนกันนะฮะ พาเยอะนะวันนี้นะพาเยอะนะ ต้องค่อยๆดูไปนะพี่นะค่อยๆดูไปใจเย็นๆนะ แต่อย่างเงี้ยพระหลักหมื่นนะพี่นะ ต้องบอกก่อนว่าหลักหมื่นนี่ก็คือ สองหมื่นสามหมื่นนะฮะ อืม อย่างเงี้ยกรอบลงยาพวกเนี้ยมามาสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดแล้วพี่นะเอาเรื่องจริงนะมาสองหมื่นหกสองหมื่นเจ็ดแล้ว เฉพาะกรอบนะ ขายที่ทางสั่งกรอบรู้ราคาดีนะฮะนี่นะห่วงหนานะ ห่วงหนา คนเล่นพระเลี่ยมทองเนี่ยเห็นเขาก็รู้นะฮะ ผมเคยขายครั้งหนึ่งนี่ สิบยี่สิบองค์เลยนะ ลูกค้าซื้อทีเดียวรวดเลยนะแล้วเป็นพระเนื้อเงินนะเป็นพระเนื้อเงิน ขาวๆเนี่ยเป็นพระเนื้อเงินนะแต่อันนี้ไม่ใช่หน้ากากนะอันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ไล่เรียงไปนะหลวงปู่หลวงปู่ทวดเยอะนะ อันนี้เป็นศูนย์แปด ศูนย์แปดลงยานะ ผมอาจจะไม่ได้สะดวกถ่ายรูปต้องขออภัยจริงๆนะพี่นะสำหรับคนที่ ขอให้ผมถ่ายรูปนะเพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัดพระอยู่ท้ายรถนะพระอยู่ท้ายรถบางทีขอรูปมาแล้วก็มันไม่ได้จบนะมันไม่ได้จบบางที ก็ต้องมัวมาจอดรถอีกนะฮะ ต้องมัวมาพี่คิดดูผมอยู่ใต้เนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ย คนขอรูปผมนะผมก็ต้องไปรื้อนะ ไปรื้อผมมีอะไรบ้างหลังรถนะอุปกรณ์ไลฟ์พระนะเสื้อผงเสื้อผ้านะ อ่ามีทั้งอะไรถาดใส่พระนะโอ้โหเต็มไปหมดอะนะ บางทีมันก็กระจัดกระจายนะนี่เป็นเนื้อเงินนะนี่เป็นเนื้อเงิน ลงยานหลวงพ่อเดิมนะฮะ อืม อันนี้ปิดตาจัมโบ้นะอันนี้จัมโบ้หนึ่ง ปิดตาจัมโบ้หนึ่ง สวยๆนะเลี่ยมทองแท้แบบนี้ไม่แพง นะ แบบนี้ไม่แพงนะฮะ จะไปแพงพวกลงยาแบบนี้นะเนี่ย อันนี้หลวงปู่ศุข อืม อ่า จะไปแพงพวกลงยาแบบนี้นะ พอลงยาแบบนี้แพงตั้งแต่กรอบมาเลยนะแพงตั้งแต่กรอบมาเลยนะฮะ อืม อย่างนี้ก็เป็นหน้ากากทองคำนะไม่แพง สวยๆเลยนะหน้ากากทองคำ อืม อันนี้ก็เป็นพระคงนะพระคง ใครชอบเครื่องรางกันนี่เลยนะ เสือนะฮะตัวไม่ใช่เล็กๆเลยนะเสือตัวนี้ตัวใหญ่สวยด้วยนะนี่ อือหือใหญ่จริงสวยจริง ลือลือนะฮะยังชัดเจนอยู่นะนี่ อันนี้คือตัวใหญ่นะถ้าเทียบจากมือผมนี่คือใหญ่มากนะ อืม หูหนูตาลูกเต๋านะฮะ ใหญ่ใหญ่จริงๆสวยด้วยนะฮะ อืม อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตานะ เหลี่ยมทองแท้ทุกใบนะไม่ต้องห่วงนะ ขายได้จำนำได้นะพี่นะผมขายมาแล้วตั้งหลายกรอบนะ วันนั้นผม ขายกรอบเงินนะฮะ เอ้ยขายกรอบทองนะฮะ ให้กับ เซียนพิษณุโลกไปนะ กรอบแบบนี้นะผมแกะนะแกะ วางหน้านะอันนี้เป็นกลิ่งวางหน้า อืม แกะไปขายจะจำไม่ได้ว่ากี่ใบนะแต่แต่แกะไปขายได้ได้แสนสามหมื่นสามพันนะฮะ ขายได้แน่นอนนะขายได้แน่นอน ถ้าขายขายไม่ได้มีร้านแนะนำอันนี้เป็นเงินนะและนี่เป็นทองคำทองคำทองคำที่เหลืองนี่คือทองคำหมดนะที่เหลืองนี่คือทองคำหมด บอกเลยว่าเป็นทองคำแท้นะพี่นะเป็นทองคำแท้ นะ เป็นใบเหล็กนะ อืม อันนี้เก่าแน่นะเก่าแน่ มีดหลวงพ่อเดิมนะ ใบเหล็กนะ แหน่ทองคำนะน้อยเหล็กแหน่ทองคำ อันนี้ดำก็เป็นงานนะบอกเลยว่าครบรถเลยนะครบรถเลย นี่ หาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะ อืมอันนี้ทองคำอันนี้เป็น เงินแล้วนาคอันนี้ก็เป็นทองคำเงินนาคนะแล้วก็ทองนะ ใบเหล็กลายเสมาเหมือนกันนะฮะอืม ใบเหล็กลายเสมาเหมือนกัน นี่ ไม่ต้องไปซื้อแพงพี่นะผมบอกเลยว่า พระเลี่ยมทองเนี่ยมันมาที่ผมก่อนอยู่แล้วนะ หลังจากนี้ลูกค้าผมก็ซื้อไปอีกทีนึงซื้อไปอีกทีนึงก็ไปขายกันอีกทีนึงต้องบอกก่อนว่าราคาขายนี่ก็ สุดสุดติ่งกว่านี้เยอะนะฮะลูกค้าเขาดีกว่านี้เยอะนะเพราะว่าเขาซื้อในราคาที่ค่อนข้างจะแพงกว่ากว่าผมได้เลยนะ นี่ อันนี้เป็นสมเด็จนะฮะ มีมาองค์เดียวนะสมเด็จวันนี้นะแต่สวยมากนะสมเด็จอะนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เขี้ยวเสือนะฮะ สวยๆเลยนะอันนี้นะสวยๆเลย อืม ดูง่ายๆสวยๆนะ สิงห์นะไม่ทราบที่ แต่ดูนะฮะการเลี่ยมเขานะเขาเขาเลี่ยมแบบ เข้าเข้ากรอบเข้าจุดทุกอย่างนะฮะ นี่ เข้ากรอบเข้าจุดทุกอย่าง คือเป็นการเลี่ยมแบบตั้งใจเลี่ยมนะฮะเป็นการเลี่ยมแบบตั้งใจเลี่ยม เป็นสิงงาแกะนะสิงงาแกะ นี่ก็เป็น คชสิงห์ อืม ดูนะ สิงห์เนี่ยผมไม่ค่อยตีที่หรอกพี่นะเพราะว่าบางคน ซื้อไปอ้าวไหนอาจารย์เพชรบอกเป็นอาจารย์นี่แล้วไหลไปเป็นอาจารย์อื่นผมก็ผมบางที ผมก็เลยพูดว่าผมไม่ทราบที่นะ อันนี้เป็นพระรอดนะพระรอด เมื่อวานนี้พี่ท่านหนึ่งขอรูปพระรอดนะผมผมลืมไว้หลังรถนะฮะ เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะนี่ พระรอดนะ เลี่ยมทองลงยาบางทีเราเดินทางอยู่ ตอนนี้ผมข้ามข้ามมาที่เกาะเนี่ยบางทีเนี่ยมัน มันไม่ค่อยมีคลื่นนะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะผมไม่รู้เป็นเหรียญเนื้ออะไรนะ จะเป็นเนื้อทองคำหรือเป็นเนื้ออ่าชุบหรือว่าเป็นเนื้ออะไรนะ เพราะว่ามันมาแบบนี้ผมไม่รู้นะผมไม่มีเครื่องยิงนะ เครื่องยิงล้านกว่าบาทนะพี่นะเครื่องยิงเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ยล้านกว่านะฮะ ถ้าผม มีความรู้เรื่องทองคำเนี่ยผมว่ากล่าวว่าอยากจะซื้ออยู่เหมือนกันนะ อืมฮากลิง วังหน้านะวังหน้านะ อ่าวางหน้านะกิ่งวางหน้ามีสององค์นะฮะ อืม กิ่งวางหน้ามีสององค์ สวยกิฟทั้งหมดนะฮะสวยกิฟทั้งหมดเลยนะฮะ อืม พญาพิชัยดาบหักนะ ใครอยู่ทาง สายอุตรดิตถ์นะนี่ จะชอบนะพญาพิชัยดาบหักนะฮะ จริงๆท่านเป็นคนที่เก่งอ่ะนะ ก็ไม่แปลกนะฮะ หลวงพ่อกลั่นนะวัดพญาตินะเนื้อเงิน นะเนื้อเงินทองลงยานะ อืม พระเนี่ยมันดูง่ายอยู่แล้วพี่นะไม่ดูไม่ง่ายนี่เจ้าของก็คงไม่เลี่ยมนะในความรู้สึกผมนะเพราะว่า พระมันเรียบร้อยอ่ะนะเขาเรียบร้อยจริงๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ย จัมโบ้สองเนี่ยนะพระเรียบร้อยหมดนะเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วเขาจะเอาไปเลี่ยมทำไมล่ะผมก็ซื้อแบบแบบเลี่ยมเหมือนกันนะนะ เลี่ยมใบหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะอย่างนี้ไม่แพงหรอกพี่นะอย่างเงี้ยไม่แพง ใบหนึ่งใบหนึ่งก็เริ่มเริ่มต้นราคาก็ เริ่มต้นราคาก็อยู่ที่เจ็ดพันแปดพันนะหลวงปู่ไข่ เจ็ดพันแปดพันเลี่ยมทองก็คุ้มแล้วนะเลี่ยมทองก็คุ้มแล้ว เก็บไปวันข้างหน้ามูลค่าก็เพิ่มอีกนะเพราะว่าลูกค้าผมที่เคยซื้อพระไปสมัยก่อนเนี่ย ทองมันไม่ได้แพงแบบนี้หลวงพ่อท่านเขียว เขาบอกว่าพอรอช่วงจังหวะที่ทองแพงแล้วก็ ขายได้ราคาเลยนะ ตอนนี้มีพระที่ลูกค้าปิดผมไว้เนี่ย หลายหลายสิบองค์มากนะเดี๋ยวผม ส่งให้นะเนี่ยกลับไปถึงบ้านแล้วส่งให้เลยนะผมขออนุญาตแป๊บนึง ผมขอดูแป๊บนึงว่าผม แคป สักครู่นะฮะ เตรียมไว้หมดแล้วนะ หลวงพ่อแดงนะหลวงพ่อแดง หลวงพ่อแดงเส้นเส้นในหูครบหมดนะฮะ อืมหลวงพ่อแดงเส้นในหูครบหมด ต่อไปนะพี่นะเอาวันวันวันจันทร์เริ่มตั้งแต่วันเสาร์วันเสาร์เลย จะได้เห็นคลิปผมเนี่ยอาจจะหนึ่งสองสามคลิปในแต่ละวันนะ และอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องพัฒนาพระเครื่องนะเดี๋ยวผมก็จะลงนะ อาทิตย์หน้านี้เดี๋ยวได้เจอพระเยอะนะเพราะว่า มารอบนี้เจอพระเยอะนะแต่ว่าเป็นพระหล่อโบราณนะ หลวงปู่ทวดก็ไม่ค่อยได้เจออะไรมากนะแต่ก็แต่ก็เจอบ้างนะ อืมอันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยม อืม อันนี้คือผมก็ไม่ได้ไม่ เอามาลงให้ทุกท่านได้ชมนะเผื่อถูกอกถูกใจนะผมไม่ได้เน้นขายอะไรมากมายนะพี่นะ อ่า เพราะว่าขายเนี่ยมั่นใจตัวเองมากว่าขายถูกนะขายถูก พระเลี่ยมทองนี่กล้าพูดได้เลยว่าขายถูกสุดนะขายถูกสุด เพราะว่าพระที่ไหลจากผมไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะผมถึงผมอาจจะไม่ใช่เจ้าใหญ่ที่สุดนะแต่ผมมั่นใจว่า ผมมีลูกค้าที่ซื้อพระเหมาต่อจากผมไปเนี่ยเยอะมาก ก็ไม่ต่างจากคนที่เขาดังๆกันในโซเชียลหรอกพี่นะเดี๋ยวผมก็จะทำในเรื่องของโซเชียลนะ ให้มากขึ้นกว่านี้แล้วกันนะฮะ อืม อันนี้เป็นหลวงพ่อกลั่นเนื้อเงินลงยานะ แต่พระเลี่ยมทองพวกนี้จะจะวนกันอยู่กับกับกับคนที่เล่นพระเลี่ยมทองโดยเฉพาะนะจะวนกันอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้ววันหนึ่งมันก็วนกลับมาหาผมอยู่อย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะ แค่ดูนะแล้วก็ชอบถูกใจองค์ไหนทักทายเข้ามาถามราคาได้นะครับพี่นะเพราะว่าพระมันเยอะจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ชุดนี้ผมก็ต้องเอาไป หมุนเวียนนะให้กับอ่า ผู้ที่ทำมาค้าขายกับผมนะ อย่างเงี้ยไม่แพง พระอย่างงี้พระหลักพันนะหลักพัน แต่อย่างเงี้ยหลักหมื่น นะเขี้ยวเสืออย่างเงี้ยหลักหมื่นนะ จำปีนะจำปี ตีเอาฮะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะจำปีนะ อันนี้เขาเรียกอินนะอินนะ เป็นเครื่องรางทางภาคเหนือนะฮะ อินงาแกะนะ เดี๋ยวนะดูผมดูแป๊บนะว่างาหรือเขี้ยว อันนี้เป็นเขี้ยวนะพี่นะเป็นเขี้ยว เขี้ยวกับงานี่ดูไม่ยากนะฮะ ดูไม่ยากเลย อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะ ปู่ทวดหัวโตฮะ หัวโตเลี่ยมทองอย่างนี้ไม่แพงนะ อืมอาจารย์ฟั่นเนี่ยแบบนี้ไม่แพง อย่างนี้หลักพันนะหลักพัน เพราะผมบอกว่ามีตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นเป็นเป็นไปได้แน่นอนนะว่าว่าต้องเป็นหลักพันหลักหมื่นแน่นอนเพราะว่า ทองคำเนี่ยไม่มีหรอกฮะหลักร้อยนะ คือมันจะมีช่องเนี่ยหลายช่องผมไม่ได้ซีเรียสเลยว่าลูกค้าจะซื้อของใครอะไรยังไงนะ แต่ต้องตรวจเช็คดูคุณภาพพระด้วยนะฮะพี่นะ พระตรงไหนก็มีขายนะฮะแต่คุณภาพมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เซียนเขาคงไม่มาควานหาของแท้หรอกพี่นะ บางคนซื้อไป สองร้อยเงี้ยร้อยนึงเงี้ยนะแล้ว เราจะไปหวังว่าเราจะได้พระแท้ไปฟุกไปอะไรเงี้ยนะโอกาสเนี่ยมันยากพี่ เซียนเขาตั้งโต๊ะรับซื้อกันเนี่ยวันหนึ่งเขายังไม่เคยได้ของแท้เลยนะ แต่ผมกล้าพูดนะผมพูดได้แบบไม่อายเลยนะพระแท้นะของผมเนี่ย ที่ไปอยู่ในมือเซียนเนี่ยเยอะเยอะแยะมากมายพี่ เพราะว่าเราเหมาเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเจอพระแท้เนี่ยเยอะนะ พระแท้ที่หลุดไปเนี่ยหลุดไปได้ยังไงหลุดไปเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนเก็บแต่หลวงพ่อเงิน หลวงพ่ออื่นเนี่ยไม่เอาเลยนะไม่เอาเลยเราไม่ศึกษาเลยนะนี่เป็นหลวงพ่อกลั่นนะ เป็นเหรียญกลมนะ พอไม่เอาเลยก็หลุดนะ ลูกค้าบางคนเนี่ยหลุดแล้วยังยังเย้ยผมอีกนะคุณเพชรผมขายไปเท่าโน้นเท่านี้ คือผมยินดีด้วยนะผมต้องบอกก่อนว่าผมมีแต่ความยินดีนะเพราะว่า คือเราอยากให้ให้ลูกค้าเราได้แบบนั้นอยู่แล้วนะจุดประสงค์ของเราวัตถุประสงค์ของเรานะเราอยากให้ลูกค้าได้ได้สิ่งที่ดีที่สุดจากเราไปเหมือนกันนะฮะนี่ เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ทำตรงเนี้ย พระเนี่ยมันอาจจะมากหน้าหลายตาเราไม่ได้มีเวลาที่จะเช็คทุกองค์อยู่แล้วนะแต่เรามีเวลาที่จะ อ่าเอาพระเนี่ยมานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านทุกคนใน ในในมิติที่มันเหมือนกันหมดอะนะเหมือนกันหมด คือทุกคนมีไลน์นะมี YouTube สามารถดูช่องผมได้เท่าเทียมกันหมดนะแม่ชีบุญเรือน ผมไม่ได้บังคับว่าเอ้ยคนนั้นจะต้อง เอาพระองค์นี้ไปองค์นี้ไปนะคือเราให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะเลือก เท่ากันหมดนะเท่ากันหมด เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเราว่าเรามีมาตรฐานของเราไว้ตรงนี้นะฮะ ผมไม่ได้ เลือกที่รักมากที่ชังเลยนะพี่นะเอาแบบ เอาแบบความซื่อตรงจริงๆเลยนะ ซื่อตรงจริงๆเลย เพราะว่า ทำอะไรที่มัน ตรงๆนะผมว่ามันเหนื่อยน้อยนะ มันเหนื่อยน้อย เซียนพระบางคนเนี่ยโห โกหกไหลเป็นน้ำเลยไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย มันเหนื่อยนะพี่นะ ผมว่ามันเหนื่อยอย่างนั้นนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด คนที่หากินไม่ตรงร่องไม่ตรงรอยในยังไงสักวันหนึ่งมันก็ต้องหลุดอะพี่ ถามว่าผมเล่นพระทุกวันนี้เจริญในหน้าที่การงานของผมไหมผมบอกเลยว่าผม ผมเจริญในหน้าที่การงานผมนะ บางคนบอกว่าผมมีพระหลักแสนไหมผมมีพระหลักแสนนะแต่ผมเก็บเฉพาะพระของจังหวัดพิจิตร หลักที่ว่าเมื่อก่อนเคยหลายๆแสนอย่างเงี้ยพระที่ เป็นองค์ดาราในหนังสือของจังหวัดพิจิตรอย่างเงี้ยพระพิฆเนศนะนี่เป็นเนื้องาแกะนะ เป็นองค์ดาราของจังหวัดพิจิตรเนี่ยมาอยู่ที่ผมเนี่ยหลายองค์นะผมเก็บเยอะเลยนะ แต่ผมไม่เก็บสายอื่นนะผมเก็บเฉพาะสายพิจิตรอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ใช่สายพิจิตรเนี่ยผมก็จะปล่อยออกหมดเลยนะ นี่ สายพิจิตรก็มีบ้างหลวงพ่อเงินนะที่เอามาแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี นะฮะ อืม อันนี้แกะฤาษีขี่ม้านะฤาษีขี่ม้า เป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งนะ ฤาษีขี่ม้าไม่เป็นอะไรนะฮะ แต่ถ้า <laughs> ฤาษีดูดม้าในเรื่องยุ่งเลยนะ อันนี้เป็นปีศูนย์แปดนะหลวงปู่ทวด ทองดีทุกองค์นะทองดีทุกองค์ เหรียญผ่าปากนะฮะ ทองดีทุกองค์ เนี่ยนะขออนุญาตนำเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบนะ เหลือสององค์สุดท้ายแล้วเนาะ ก็จะได้จากลากันไปนะผมจะได้ข้ามฟากแล้วก็จะเดินทางนะจากสุราษฎร์กลับพิจิตรนะ ตอนนี้อยู่บนเกาะนะฮะ คือเมื่อวานช่วงเช้าเนี่ยผมไปดูพระมานะไปดูพระมา แล้วก็ ข้ามมา พักผ่อนบนเกาะนะเกาะสมุยนะเกาะสมุยผมก็จะข้ามออกแล้วนะ แล้วก็จะใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยดูจาก จี พี เอส แล้วสิบหกชั่วโมงนะในการที่จะถึงจังหวัดพิจิตรนะ เพราะฉะนั้น ลูกค้าที่รอซื้อพระผมวันศุกร์นี่ เจอผมนี่ผมอาจจะเบลอร์นะในเรื่องของราคานะเพราะว่าผมน่าจะไม่ได้นอนนะน่าจะไม่ได้นอน นะสวยๆเลยอ่ะใครสนใจนะพี่นะพระเลี่ยมทองนะ ชุดนี้นะต้องบอกเลยว่า ทักทายเพชรพิจิตรได้เลยนะทักทายเพชรพิจิตรได้เลย เยอะแยะมากมายนะมีแต่พระเลี่ยมทองทั้งนั้นนะ อ่ะเดี๋ยวขอขยายนะ ทองดีนะฮะกดไม่เป็นอะไรหรอกครับนะกดไม่เป็นอะไรนะ ทองดีมีเปอร์เซ็นต์นะฮะบอกเลยนะ มีเปอร์เซ็นต์ ขายได้จำนำได้นะพี่นะเพราะว่าผมไปขายมาแล้วนะ ขายผมถ้าใครไม่ไม่มีที่ขายเนี่ย แกะทองมานะผมมีที่ขายให้นะผมมีที่ขายให้อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะหรือว่าสนใจพระเลี่ยมทองชุดนี้อยากได้นะเอาไว้ใช้เอาไว้คล้องนะตามกำลังศรัทธาที่ทุกท่านมีนะที่ทุกท่านไหวนะผมไม่ได้เน้นว่าทุกท่านจะต้องอ่าซื้อเท่านั้นเท่านี้นะคือเอาที่เราไหวนะแต่เพราะว่าบางองค์เนี่ยมันก็เริ่มที่ อ่า เจ็ดแปดนะเจ็ดแปดจนถึง หลักหมื่น นะจนถึงหลักหมื่น เจ็ดแปดพันขึ้นไปนะฮะอยากได้เป็นของขวัญของฝากให้ตัวเองไว้สักองค์หนึ่งก็พิจารณาดูจากคลิปของอ่าเพชรพิจิตรแล้วกันนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วก็ คืนนี้ก็ยังไงก็ ถ้าเกิดใครเหงาก็ทักมาคุยกับผมได้นะเพราะว่าผมน่าจะอีกไกลยาวไกลมากสิบหกชั่วโมงนะน่าจะไกลสุดในภาคใต้แล้วนะที่ผมเดินทางลงมานะฮะ อ๋อไม่ไม่ไม่ไกลสุดเลยผมเคยลงมาที่อ่าอะไรนะ วัดที่อะไร นครศรีธรรมราชนะอ่ะวัดที่ขุนพันธ์เขาสร้าง อาจตุคามนะฮะ ก็เคยเดินทางเข้ามาแล้วนะฮะ แต่ว่าวันนี้เดินไปไม่ไหวแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับบ้านแล้วสิบหกชั่วโมงนี้ก็ถือว่า เป็นการขับรถที่ไกลนะเป็นการขับรถด้วยตัวเอง ที่ไกลที่สุดในชีวิตของผมเลยนะอ่ะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ